น้ำเปล่ากับน้ำเกลือ แยกออกไหม ในสี่แก้วนี้มีน้ำเปล่าสามแก้วและน้ำเกลือหนึ่งแก้ว มาลองทายกันทุกคน นี่แก้วเบอร์หนึ่ง แก้วเบอร์สอง แก้วเบอร์สาม และก็แก้วเบอร์สี่ ทุกคนคิดว่าน้ำเกลืออยู่แก้วไหน คอมเมนต์มา คลิปนี้เราจะเฉลยช่วงท้ายเลยไม่ต้องรอถึงคลิปหน้าจ้ะ ส่วนคนที่จะมาเฉลยนั้นก็คือ ชดา ล็อกเอง
เฉลยไงอ่ะ
สุ่มชิมทีละแก้วไง อันนี้หนึ่งสองสามสี่
อ่าสำหรับคนที่เดาเบอร์สาม ผิดอันนี้น้ำเปล่า
เหลือหนึ่งสองและสี่
อ่ะ สำหรับคนที่เดาเบอร์หนึ่ง ถูกต้อง